สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ หากวันนี้นะครับเขาปิดแท่งแดงเนาะ พรุ่งนี้ก็อาจจะลงต่ำกว่าก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่ตอนนี้นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็อยู่อีกระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับก็ขึ้นได้ทำแค่ higher high นะครับนะฮะแต่ปิดแท่งแดงไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนี้ค่อนข้างจะมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวโดยมีเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะกำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คืออยู่การพักตัวของชุดนี้นี่เองนะฮะการขึ้นชุดนี้ก็อยู่บริเวณนี้นะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับเช้านี้นะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้ก็มีแรงซื้อแรงขายนะโทษทีนะฮะแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะเกือบแข็งแรงแล้ว ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณแล้วมีโอกาสที่จะเกิดรอบสัญญาณใหม่เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ประมาณ 24 แท่งนะครับก็ 2,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวันก่อนแล้วก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าให้เขาหลุดกรอบที่เป็น sideway ก่อนนะครับนะเขาหลุดกรอบที่เป็น sideway ก่อนเขาถึงจะเลือกทางนะฮะ ผลปรากฏว่านะครับเลือกขาลงนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับ <coughs> เพราะว่านะฮะเปอร์เซ็นต์การลงจะมีไม่เยอะแล้วนะแต่นะฮะอยู่ในกรอบที่เป็นโซนซูเปอร์นะฮะเราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะฮะมีโอกาสที่จะทำ lower low นะครับแต่ก่อนที่จะทำ lower low นั้นเขาจะต้องพักตัวให้จบรอบก่อนนะครับจบการพักตัวนี้ก่อนถึงจะมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมค่อยๆฝั่งขาลงแล้วนะอันนี้ก็คือหลุดลงมาแล้วนะครับทำเป็นหลุมแล้วนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้แรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนและมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 17 แท่งนะฮะก็ประมาณ 3,000 กว่าจุด นะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับขออยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะผลปรากฏว่านะครับตรงนี้ทำซูเปอร์ทิ้งไว้เราบอกว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high เนาะผลปรากฏว่าก็ทำ higher high ได้จริงๆพอหลังจากนั้นก็จบรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นชุดนี้ไปสัญญาณฝั่งขาขึ้นชุดนี้เป็นของ Action Market นะครับนะฮะแล้วก็เดินรอบลงมาเต็มรอบสวยๆเลยนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแต่ Sto ทำซูเปอร์ซ้ำไว้2ครั้งแล้วนะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องให้เขาอยู่หมดการจบการเบรกนี้ก่อนนะครับเบรกพักตัวหรือเรียกเบรกเด้งนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะฮะโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเห็นไหมฮะ โมเมนตัมฝั่งขาลงตรงนี้นะฮะไม้หนึ่งเราที่มันแรงๆนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะฮะคือรุนแรงไปเลยนะฮะเช้านี้เนาะนะฮะส่วนแรง ขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วนะครับแต่อาจจะลดลงบ้างตามกลไกเมื่อเช้านะครับหรือเรียกว่า demand supply effective expansion นะมีการปิด position บ้างของนักลงทุนระยะสั้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับนะมีโอกาสที่จะลงต่อทีนี้เรามาดูนะครับ action market นะฮะหรือปัจจัยกระทบค่าเงินภายในอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นส่วนของนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่นะครับผลปรากฏว่านะฮะก็ กดดันนิดหน่อยนะครับนะฮะ เรื่องของอาทิตย์นี้นะฮะเจอแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้เรื่องของนะครับดอกเบี้ยนะฮะดอกเบี้ยเมื่อก่อนจะเป็นข่าวแดงเนาะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นข่าวที่เป็นค่อนข้างลดความสำคัญลงมานะฮะเป็นสีส้มนะครับอาทิตย์นี้ข่าวดอกเบี้ยนักลงทุนหลายๆท่านหลายๆคนก็ ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเรารู้แล้วว่านะครับทางปัจจัยหมวดที่2นั้นเนาะเขายังคงดอกเบี้ยไปอีก จนถึงสิ้นปีนู้นนะครับนะแต่ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับสนับสนุนหรือว่ากดดันทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับแข็งค่าขึ้นนะฮะแล้วก็ เป็นปัจจัยเนาะเขาเรียกเป็นสมการนะครับก็จะทำให้ทองคำนั้นถูกกดดันนะฮะก็สามารถอ่อนค่าลงค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้ทองคำย่อตัวแต่การย่อตัวของทองคำนี้นะครับเป็นการพักตัวหรือว่าเป็นการจบรอบเท่านั้นนะครับตามเทคนิคนะครับดังนั้นนะฮะเราจะต้องดูว่านะครับนะฮะรอบสัญญาณตามระบบที่เกิดนั้นเป็นรอบสัญญาณแบบไหนนะครับนะฮะ หากเป็นรอบสัญญาณที่เป็นไม้หนึ่งนะครับก็เป็นการ pattern ที่ยังไม่แข็งแรงนะครับเป็นสร้าง pattern trend ขาลงที่ยังไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นจะต้องระวังให้ดีนิดนึงนะครับในการเทรดระยะยาวนะฮะสำหรับท่านที่เทรดในระยะสั้นนะฮะหรือว่าในระยะใกล้ๆนะครับรออีกนิดนึงให้เขาฟอร์มตัวให้ชัดเจนก่อนนะครับนะฮะให้เขาชัดเจนนิดนึงเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเขาเพิ่งจะหลุดนะฮะเขาเพิ่งกำลังจะหลุดนะฮะหลุด กรอบที่เป็น sideway แบบนี้นะฮะกรอบที่เป็น sideway เพราะว่าเขาขึ้นมาเยอะชุด sideway ชุดนี้ก็ค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับดังนั้นนะฮะ หากเขา หลุดกรอบ sideway ออกมาก่อนเราถึงจะวางแผนในการเทรดนะครับเราถึงจะวางแผนในการเทรดแบบนี้นะใครจำได้นะฮะเรื่อง supply นะ supply zone นะครับนะ supply zone ตอนนี้ก็ปัจจัยกระทบต่างๆก็ส่งเสริมให้เกิดค่อนข้างจะเยอะนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่ 26-27 ก็คือเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ เนี่ยประมาณก็ 2 ทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับจนถึง 4 ทุ่มนะฮะท่านที่เคยลงเรียนแล้วก็สามารถ confirm เวลาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้นะครับเราก็จะส่งคลิปรอบที่ผ่านมาให้ไปทบทวนก่อนและก็วันจริงเราก็จะเรียนสดกันนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะเพราะว่าอาทิตย์นี้เป็น action ที่ค่อนข้างจะส่งเสริม ปัจจัยดอลลาร์นิดนึงนะฮะวางแผนกันดีๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ